ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านบางเจริญ เครือข่ายอ่าวลึกพหุศึกษา ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ภายใต้การนำของผู้อำนวยการโรงเรียน นายสิงหาเพชรหนองชุม จำนวนครู 14 คน จำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย 14 คน ระดับประถมศึกษา 104 คน ระดับมัธยมศึกษา 107 คน รวมทั้งสิ้น 225 คน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ผลการนิเทศการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ข้อที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินการดังนี้ มีการพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำและนำหลักสูตรท้องถิ่นไปใช้บูรณาการในรายวิชาประวัติศาสตร์ ศิลปะ 2. กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning คุณครูทุกคนจัดทำแผนการสอนในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ครูเน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง 3. การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การวัดผลในระดับชั้นเรียน ใช้การวัดที่หลากหลาย เช่น วัดจากการทำใบงาน การทำแบบฝึกหัด การสังเกตพฤติกรรมขณะที่สอน เพื่อนำผลการปฏิบัติไปตัดสินผลในระดับสถานศึกษาต่อไป การวัดผลในระดับสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้นำโปรแกรม SCCL เพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลคุณภาพผู้เรียน 8 กลุ่มสาระ และผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ การอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนสมรรถนะสำคัญ เพื่อสะดวกสำหรับครูประจำวิชาสามารถเข้าไปกรอกคะแนน 4. การใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ นวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการจัดทำทะเบียนสื่อ การใช้สื่อ 5. การนิเทศภายในสถานศึกษา วิธีการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วม และแบบกัลยาณมิตร โดยนิเทศภายใน 2 ครั้งต่อภาคเรียน มีการเยี่ยมเยียนชั้นเรียน 6. การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้ มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ จัดส่งรายงานผลการประเมินตนเองเป็นประจำทุกปี การแก้ปัญหาการอ่านการเขียนและการคิดเลข ทุกห้องเรียนดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนป.7 และกิจกรรมกลุ่มไว้ใจ ห่วงใยใกล้ชิด มีการสอนเสริมทักษะการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ โดยใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลาย 8. การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม เปิดเป็นรายวิชาประวัติศาสตร์ จัดการเรียนการสอนสัปดาห์ละ1คาบ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงม.3 หน้าที่พลเมืองและศีลธรรมบูรณาการในรายวิชาสังคมศึกษา 9. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน พูดคุยกับผู้ปกครอง เพื่อหาวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียนที่เหมาะสมกับตัวผู้เรียน โดยใช้การประเมิน SDQ ในระบบสารสนเทศ เช่น ระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษพหุปัญญา ระบบ School Help Hero ระบบสารสนเทศของโรงเรียน SCCL 10. การพัฒนาครูผู้สอนในสถานศึกษา ครูผู้สอนในสถานศึกษามีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ นำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น มีผลการแข่งขันทักษะวิชาการระดับเครือข่าย ระดับจังหวัด และระดับชาติ ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมเก่งดีและมีความสุข 11. การจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 โรงเรียนจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันเข้าพรรษาเป็นต้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเห็นคุณค่าและตระหนักถึงความสำคัญของวันต่างๆ รวมไปถึงปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน มีจิตอาสา จัดกิจกรรม1ห้องเรียน1อาชีพ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน 12. การจัดการเรียนรู้ประชาธิปไตยและวินัยในโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างพลเมืองเด็กและเยาวชนวิถีใหม่ การบูรณาการกับกิจกรรมเพื่อสร้างความเป็นพลเมืองในตัวเด็กและเยาวชน เพื่อเกิดการเรียนรู้ประชาธิปไตยและวินัยในโรงเรียน และมีความรับผิดชอบต่อส่วนรวมสูง 13 โรงเรียนคุณภาพ 8 จุดเน้น 1. ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการดูแลความปลอดภัยในด้านต่างๆ เช่น ด้านอุบัติเหตุจากสิ่งต่างๆ โรงเรียนได้ติดป้ายประกาศเป็นเขตอันตราย มีป้ายเตือนให้ระวัง ด้านปัญหาสังคม ได้มีการดำเนินการประเมินสุขภาพจิตของผู้เรียน ควบคุมดูแลสอดส่องปัญหาของยาเสพติด และอบายมุขรวมไปถึงสื่อลามกอนาจาร สอนผู้เรียนให้มีภูมิคุ้มกันในเรื่องต่างๆ 2. ด้านการประกันคุณภาพ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา รวมทั้งมีการกำกับติดตามและดำเนินงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ด้านหลักสูตรสมรรถนะมีการจัดทำแผนการสอนแบบ Active Learning โดยเน้นสมรรถนะของผู้เรียนเป็นสำคัญ การพัฒนาครูมีการอบรมและพัฒนาครูให้มีความรู้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้ การจัดการเรียนการสอนมีครูครบชั้น มีครุภัณฑ์อุปกรณ์ระบบอินเทอร์เน็ต ที่เอื้อต่อการเรียนรู้และทันสมัย การวัดและประเมินผล การวัดและประเมินผลในระดับชั้นเรียน ใช้การวัดที่หลากหลาย การนิเทศเรียนที่มุ่งเน้นการปรับปรุงแก้ไข พัฒนาการปฏิบัติงานของครูให้มีประสิทธิภาพ